ก็เปิดตัวกันไปเรียบร้อยนะครับ กับร่างอัปเกรดแบบยกทีมแชมเปี้ยนบูนบูมเจอร์ที่แม้จะแค่ใส่เสื้อแจ็คเก็ตแต่ความเท่ก็มากันเต็มเลยทีเดียว ซึ่งทางทีมงานก็บอกกันว่าที่คราวนี้ใช้เป็นเสื้อแจ็คเก็ตก็เพื่อสื่อถึงความเป็นทีม ที่แม้แต่ละคนจะมีพวงมาลัยคนละอันกัน แต่ทุกคนก็พร้อมจะเดินหน้าไปพร้อมกัน เกนบะเองก็ได้กลับมาร่วมทีมกันอีกครั้ง ตรงนี้ก็มีการพูดกันว่าจริงๆเกนบะน่าจะกลับมาก่อนหน้านี้กันแล้ว แต่ทางทีมงานเห็นว่าเรื่องราวจุดนี้น่าจะยาวกันอีกสักหน่อย เพราะเป็นเรื่องราวของการที่ดิสเรสไปทำลายบ้านเกิดกันมา และด้วยความที่เป็นผู้ใหญ่ที่เมื่อออกจากทีมไปแล้ว จะให้เดินกลับมาอีกครั้ง ก็ไม่น่าจะใช่เรื่องง่ายๆกันสักเท่าไหร่ นอกจากนี้เนื้อหาของเรื่องก็กำลังจะใกล้จบบทที่ 3 ที่มีชื่อว่าตัวตนที่แท้จริง และความตั้งใจกันอีกด้วย ผมคิดว่าถ้าขึ้นบทที่ 4 ก็น่าจะเป็นช่วงสุดท้ายของเรื่องนี้กันแล้วสำหรับเรื่องราวของตอนนี้ก็เริ่มกันมาที่การต่อสู้ของบูนบูมเจอร์กับ2คุรุมาจูที่ชื่อยาวมาก แต่เรียกสั้นๆก็คือสโตนเคียวไดหรือพี่น้องหินผานะครับ ซึ่งนี่ก็เป็นแผนการของซันซีเตอร์ที่จะแยกบูนบูมเจอร์ออกจากกัน ส่วนบูนไวโอเลตก็ต้องต่อสู้กับแมดเร็กซ์ฟิวรี่ที่ขยายร่างขนาดยักษ์บูนไวโอเลตก็ได้ใช้รูปแบบการประกอบร่างใหม่บินบินมาร์โรโบทคิวคัสตอมที่ก็เป็นการรวมร่างกับรถไฟทคิวเรชะนั่นเอง อันนี้ก็เป็นการโฆษณาลายใหม่อย่าง DX Universe Robo กันไปในตัว เกนบะที่เห็นการต่อสู้ของแมดเร็กซ์ก็ทำให้เขานึกถึงคำพูดที่แมดเร็กซ์ฝากให้ไปบอกกับไทยะกันได้ ว่าให้จัดการกับเขาซะแมดเร็กซ์ที่ได้พ่ายแพ้ต่อบินบินมาร์โรโบทคิวคัสตอมก็ได้ไปหลบเพื่อรักษาแผล เกนบะก็ได้มาพบกับเขา และถามว่าทำไมแมดเร็กซ์ถึงแกล้งทำเป็นจำเรื่องราวไม่ได้กันล่ะแมดเร็กซ์ก็บอกว่าเขาเองก็ไม่ต่างจากเกนบะที่เป็นเพียงแค่หุ่นเชิดที่เต้นอยู่ในกำมือของดิสเรสกันเท่านั้น แต่เกนบะยังคงสามารถเอาพวงมาลัยของตัวเองกลับมาได้ ต่างจากเขาที่ได้ตายไปแล้ว เกนบะได้กลับไปที่บ้านของไทยะ เพื่อจะนำข้อความของแมดเร็กซ์ไปส่งให้ แต่ก็พบว่าไม่มีใครอยู่ที่นี่ เพราะว่าพวกไทยะออกไปต่อสู้กับแมดเร็กซ์กันอยู่ แมดเร็กซ์ในตอนนี้ถูกดิสเรสควบคุมอีกครั้ง เพราะว่าดิสเรสจะเปลี่ยนให้ซันซีเตอร์กลายเป็นหุ่นเชิดของเขา ก็ทำให้แมดเร็กซ์เกิดกำหมัดขึ้นมา และดิสเรสก็รู้ว่าความทรงจำของเขากลับมาแล้ว ก็เลยใช้เวทมนต์ทำให้เขากลับไปเป็นเครื่องจักรกันอีกครั้ง เกนบะที่เห็นแมดเร็กซ์ก็คิดว่าพวกเขานั้นไม่ต่างกัน สูญเสียทุกอย่าง ศักดิ์ศรี ความฝัน และพวงมาลัยชีวิตของตัวเอง แต่ชิราเบะก็ได้เตือนสติของเกนบะว่าไม่มีใคร จะสามารถแย่งชิงความฝันแล้วก็ความหวังไปได้ไทยะเชื่อมั่นเช่นนั้นและทุกๆคนก็เช่นกันบูนบูมเองก็บอกความรู้สึกของเขาที่ไทยะยอมรับตัวตนของเขาและตอนนี้บูนบูมก็ไม่ใช่ตัวคนเดียวไทยะทำให้เขาเชื่อว่าเขาสามารถใช้ชีวิตอยู่ตรงนี้ได้เกนบะได้รับเสื้อแจ็คเก็ตและตอนนี้เขาก็ได้พวงมาลัยชีวิตของตัวเองกลับมาแล้วทั้งด้านพวกไทยะก็ต้องรับมือกับแมดเร็กซ์ฟิวรี่ที่แข็งแกร่งขึ้นกันแบบสุดๆแต่ก่อนที่ทุกคนจะพลาดท่าเกนบะก็กลับมาช่วยทุกคนเอาไว้ได้ทันสิ่งที่เกนบะจัดหามาให้ทุกคนในคราวนี้ก็คือตัวเขาเองเขาไม่ได้มองหาสถานที่ตายอีกต่อไปแล้วแต่เป็นสถานที่ที่เขาจะใช้ชีวิตอยู่ต่อไปนั่นก็คือบูนบูมเจอร์เกนบะได้ส่งไอเทมใหม่ที่บูนบูมเพิ่งสร้างเสร็จให้กับไทยะแชมเปี้ยนเชนเจอร์และเปลี่ยนให้ทุกคนแปลงร่างเป็นแชมเปี้ยนบูนบูมเจอร์ที่มีความสามารถก๊อปปี้พลังของบูนบูมคามาที่อาวุธโดยการแตะสัญลักษณ์บนเสื้อแจ็คเก็ตทางด้านบูนเวลเลตก็สามารถเอาชนะพี่น้องหินผาได้สำเร็จในที่สุดเหล่าบูนบูมเจอร์ก็ทำลายแผ่นยันของดิสเรสลงไปได้และแมดเร็กซ์ก็ได้ความทรงจำกลับคืนมาแต่ทว่ามันสายไปแล้วร่างกายของเขาได้ใช้พลังเกินขีดจำกัดและก็กำลังจะระเบิดซึ่งนี่ก็เป็นหนึ่งในแผนการของดิสเรสที่ต้องการจะกำจัดบูนบูมเจอร์ไปพร้อมกับแมดเร็กซ์แต่แมดเร็กซ์ก็รู้สึกมีความสุขที่เขาได้ความตั้งใจของตัวเองกลับคืนมาเขาคิดว่าพวกบูนบูมเจอร์สักวันก็คงจะไปถึงตัวบอสของพวกเขาได้ในช่วงท้ายซันซีเตอร์ทั้ง3ที่ไม่รู้เรื่องราวอะไรพวกเขาก็ยังจะคงทำหน้าที่อย่างเต็มที่กันต่อไปเพื่อหัวหน้าของเขาแต่เบื้องหลังของทั้ง3ก็คือแมดเร็กซ์ที่พุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าและเขาก็ขอให้ทั้ง3คนคอยดูแลตัวเองกันให้ดีๆก่อนที่ร่างของเขาจะระเบิดหายไปเรียกว่าหลังความเท่ก็มีความน่าเห็นใจกันด้วยเลยนะครับพวกซันซีเตอร์ก็รักแมดเร็กซ์กันจริงๆในตอนต่อไปเหล่าบูนบูมเจอร์ต่างดีใจที่เกนบะได้กลับมาอีกครั้งแต่พวกเขากลับต้องได้พบกับอดีตอันไม่น่าเชื่อของบูนบูมและก็ดูเหมือนว่าพายุใหญ่กำลังจะกลับมาอีกครั้งนอกจากนี้บอสใหญ่ของฮาชิเลียนวารุยโดสปินโดก็ได้เริ่มเคลื่อนไหวในตอนรถที่นำพาความฝันไฮไลท์ของตอนหน้าก็จะเป็นการเปิดตัวยานพาหนะคันใหม่แชมเปี้ยนแคริเออร์ที่พวกไทยะจะได้ไปทดสอบรถกันแต่พวกเขาก็ต้องเจอกับพวกซันซีเตอร์ที่จะมาแก้แค้นให้กับแมดเร็กซ์และเราก็ยังจะได้เห็นโฉมหน้าของบอสใหญ่ของฮาชิเลียนวารุยโดสปินโดซึ่งเขาจะให้เสียงพากย์โดยคุณโคจิยูซะนอกจากนี้ก็ยังได้มีการบอกกันว่า ดิสเรสจะปรากฏตัวขึ้นและพูดถึงความลับของใครคนหนึ่งซึ่งมันจะกลายเป็นกำแพงใหญ่ที่ขวางการเดินทางของไทยะและเพื่อนๆถ้าอิงจากบริบทแล้วคนนั้นก็น่าจะเป็นบูนบูมกันแน่ๆดิสเรสได้บอกว่าเขาเคยเป็นคนโปรดของบอสฮาชิเลียนมาก่อนผมเดาว่าเรื่องนี้ก็น่าจะโยงไปเรื่องที่บูนบูมเคยโดนยึดใบขับขี่กันด้วยและนี่ก็เป็นเรื่องทั้งหมดจากบูนบูมเจอร์ในตอนที่ 33 นี้แล้วคนอื่นๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างการเปิดตัวร่างอัปเกรดแชมเปี้ยนบูนบูมเจอร์ถูกใจกันไหมและในอดีตบูนบูมจะเคยเป็นพวกของฮาชิเลียนกันหรือเปล่าก็ลองมาพูดคุยกันได้ด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ